ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครตัวโปรดของผมอีกตัวหนึ่งของ Nintendo นะครับนั่นก็คือเจ้าเขมือบสุดน่ารักนะครับ Kirby จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ Kirby เนี่ยเป็นตัวละครที่คู่ขวัญอยู่กับ Nintendo มานานนะครับ ตั้งแต่สมัยเกมบอยที่ Kirby เนี่ยถูกเปิดตัวครั้งแรกนะครับใน Kirby Dream Land นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยประวัติของ Kirby เนี่ยเขาไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็คือเขาเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ตัวกลมๆนิ่มๆนะครับ ความสามารถพิเศษก็คือสามารถดูดวัตถุ สามารถดูดสิ่งต่างๆ เอามาวิวัฒนาการมาทำเป็นพลังของตัวเองนะครับ เรียกได้ว่าเหมือนดูด สิ่งมีชีวิตดูดสรรพสิ่งทุกอย่างนะครับเนี่ยเพื่อจะเอามาเป็น ability ของตัวเองนะครับ แล้วก็หน้าที่เขาก็คือปกป้องดาวเกิดของเขานะครับ ดาวป๊อปสตาร์แล้วก็เขาก็จะต้องต่อต้านกับพวกที่มาลุกรานดาวของเขานั่นเอง ปัจจุบันนะครับเกม Kirby เนี่ยก็มีมาหลายภาคนะครับ แล้วก็มีมายาวนานกว่า 20 เกมด้วยซ้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวแอคชั่นที่เป็นแบบ Kirby เดิมๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีแข่งรถเกม pinball แล้วก็โอ้อีกมากมายหลายหลากนะครับสำหรับเกมของ Kirby ที่พัฒนาโดย Nintendo นะครับ แล้วก็เกมเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นเกมแอคชั่นของ Kirby จริงๆเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันสนุกมากๆนะครับ คือผมเล่นครั้งแรกเนี่ยจริงๆผมก็ไม่ได้เล่นทุกภาคนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกชอบ ความสามารถของ Kirby แล้วก็ความน่ารักของมันอะไรเงี้ยนะครับ ที่ เราจะใช้ความสามารถเขาในการดูดพลังคู่ต่อสู้มาใช้เป็นพลังของตัวเองได้ แล้วก็แต่ละด่านก็สนุกมากๆนะครับ ถึงตัวเขาจะดูแบบเป็นตัวละครที่ดูออกแบบง่ายๆ กลมๆ สีชมพูหน้ากอดอะไรเงี้ยนะครับ ดูเหมือนเป็นตัวละครที่เหมาะกับเด็กผู้หญิงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับ ก็คือเป็นเริ่มจากที่เราเล่นแบบเป็นแอคชั่น2มิตินะครับ เดินผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในตัวเกมเนี่ยด้วยที่มันเป็น Kirby แล้วด้วยความสามารถของ Kirby แล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า Kirby เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เอามาทำเป็นเกมแอคชั่นได้นะ เกมแบบผู้ชายผู้ชายเล่นแบบสนุกก็ได้นะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับ แล้วผมก็เลยชอบเจ้าตัวนี้มาตั้งแต่บัดนั้นเลย แน่นอนว่า Kirby เนี่ยมันจะเป็นเกมที่มีมาหลายภาคนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีมังงะออกมาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ลืมนะครับ เจ้าตัวสีชมพูหน้ากอดตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสินค้า Kirby มันน่าสนใจ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Kirby เนี่ยมันเหมาะกับการสไตล์แบบขายของเล่นมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งเสื้อ มีทั้งตุ๊กตาใช่ไหมมีทั้ง figure มีทั้งอะไรต่างๆ มากมายถึงมันจะตัวละครมันจะเป็นตัวกลมๆแค่นี้เองนะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่า นักสะสมหรือคนที่ชอบเกมเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะรู้จักมันหรอกนะครับ เพราะว่านอกจากของฝั่ง Nintendo ที่จะมีตัวละครแม่เหล็กใช่ไหมฮะอย่างมาริโอเนี่ย โปเกมอนเนี่ยผมก็บอกเลยว่า Kirby เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่แบบน่าจดจำมากๆ แล้วก็เวลาอย่างเกมของ Nintendo ที่เป็นเกมแบบ Smash Bros เนี่ยเขาก็ยังไม่ลืมตัวละครตัวนี้นะครับเขาก็ยังเอา Kirby เนี่ยมาใส่ทุกภาคเลยด้วยซ้ำนะครับถ้าถามว่าผมเล่นเกม Kirby มากี่ภาคเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเล่นน้อยนะครับไม่ได้เล่นเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีภาคบน DS ที่เล่นนะครับแล้วก็มีเกมบอยแต่ว่าอันนั้นย้อนกลับมาเล่นทีหลังนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าตัวละคร Kirby เนี่ยมันเหมาะกับการเอาไปอยู่ในเกมจริงๆนะครับโดยที่ถึงเขาแบบเป็นตัวหลักตัวเอกของเกมแล้วเนี่ยแต่ว่าคือเรียกได้ว่าคือเหมือน การดีไซน์ออกแบบง่ายๆแบบนี้ให้มันดูแบบตัวกลมๆยุ่ยๆนิ่มๆแบบนี้นะครับแต่ว่าผมก็เลยรู้สึกว่า เขาเนี่ยสามารถเป็นตัวละครเป็นตัวเอกตัวหลักของเกมได้นะครับทั้งที่เขาไม่ได้มีความเท่เรียกได้ว่าไม่ได้มีความดูเหมือนจะเก่งอะไรเลยนะครับแต่ว่า ความสามารถเขาบวกกับตัวเขาที่แบบดูกลมๆง่ายๆแบบนี้นะครับมันก็เลยดูแบบ พอเวลาเขาทำมีเกมของเขาเองเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยถูก Kirby เนี่ยดึงดูดเข้าไปโดยปริยายเลยนะครับแทบจะเหมือนแบบเราก็หลงเสน่ห์ Kirby ไปเองโดยอัตโนมัตินะครับก็มหัศจรรย์มากนะครับและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เคยเล่นเกม Kirby เกมไหนก็พิมพ์มาคุยกับเราใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ